โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ตอนสุดท้ายนะคะ ที่เราจะได้นั่งคุยกับน้องวินนะคะ ในแง่ของการเรียนต่อนะคะ แล้วก็อนาคตต่อไปมองภาพไว้ยังไงนะคะ ก็ตอนนี้สรุปว่าเรียกว่าเรียนเรื่องเรื่องเรื่องการเรียนเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นที่แน่นอนว่าจะเรียนจบภายในสี่ปีตามกำหนดปกตินะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้ก็อยากทราบว่าในระหว่างปีที่เรียนปีหนึ่งปีสองปีสามเนี่ยน้องวินก็ได้ไม่ได้แค่เรียนอย่างเดียวเนาะก็มีไปหาที่ฝึกงานด้วยในในช่วงปิดเทอมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมถ้างั้นช่วยเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าเคยไปฝึกที่ไหนมาบ้างตั้งแต่ปีหนึ่ง
ก็ ได้นะครับก็ตอนที่จบปีหนึ่งนี่ก็เอ่อช่วงซัมเมอร์นี่ก็กลับมาเมืองไทยนะครับก็ทำงานให้เอ่อ firm การลงทุน investment firm
อือหือ
ซึ่งอันนี้ก็เหมือนเรียนรู้ว่าเวลาจะไปลงทุนในบริษัทเนี่ยเขาดูกันยังไงเขาวิเคราะห์เอ่อธุรกิจที่แตกต่างกันใช้วิธีไหนเขาคิดยังไงกันประมาณนั้นนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ตอนจบปีสองนี่ก็ได้มาทำงานกับพี่ฝ้าย
ค่ะ
ที่ พี ดับเบิลยู ซี ใน
นะคะ
consulting ในด้านเอ่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน
Sustain ยั่งยืน <laughs> Sustainability and Climate Change นะคะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ได้อีกมุมมองหนึ่งว่าเออถ้าเป็น consult นี่เราให้ความปรึกษากับบริษัทยังไงมันมีการคิดใช้ framework ยังไงบ้าง
อือหืออือหือ
เวลาไปคุยกับลูกค้าเนี่ยทำต้องทำทำยังไงคุยยังไง
อืม ต้องต้องทำอะไรบ้างแล้วก็แบบมี approach ยังไงอ่า
ครับ
อือหือ
ก็เป็นทั้งสองอันก็เป็น experience เอ่อที่ดีนะครับก็เรียนรู้ได้หลายอย่างแล้วส่วนเอ่อ
อือหืออือหือ
การหยุดครั้งสุดท้ายปิดเทอมครั้งสุดท้ายก็ได้กลับมาทำงานให้กับครอบครัวในธุรกิจอสังหาครับ
นะคะก็ตอนนี้คือทั้งสามทั้งสามแห่งที่ได้ฝึกมาในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีการเรียนรู้ในแต่ละมุมเนาะอันแรกคือเรียนเรื่อง investment อันที่สองคือเรียนในแง่ของ consulting การดู framework การให้คำปรึกษาอันที่สามคือเรามาดูของธุรกิจของตัวเองแล้วว่ามันทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างนี้ได้ใช้
ครับ
apply อะไรยังไงเยอะไหมคะ
จากที่การเรียนใช่ไหมครับ
ด้วยแล้วก็เหมือนจากการฝึกงานด้วยก็ได้
จาก ก็มีอยู่แล้วครับก็คือจากที่ฝึกงานหลายๆปีนี่ก็เหมือนได้เรียนเหมือนเอ่อ
อืม
skill ที่ technical หน่อยว่าโอเค
อืม
คุณทำโมเดลยังไงบน Excel
อืมอืม
คุณจะเอ่อ มาดู framework สมมติของ sustainability มันต้องดูในแง่ไหนบ้างใช้อะไรยังไง
อืม อืมอืม
ก็คือมันก็มีเรียนรู้ฝ่ายนั้นแล้วมันก็มีเรียนรู้แบบเรื่อง soft skill มากกว่าว่าคุณคุยกับคนอื่นกับ
อืม
teamwork ทำยังไง
อืม
manage คนอื่นยังไง
อืม
present ให้ลูกค้ายังไงให้ได้ผลมากที่สุด
อืม
ก็มีหลายอย่างซึ่งก็ปบปะกันก็มาปนกันมาใช้
อืม ก็ มาใช้กับที่กับธุรกิจทางครอบครัวได้เนาะอืมอืมอย่างนี้แสดงว่าหลังจากนี้น้องวินมองอนาคตไปยังไงยังไงคะในสามถึงห้าปีข้างหน้าตอนนี้ควรเรียนจบแล้วน้องวินจะทำงาน
กับธุรกิจที่บ้านด้วย
เลยหางานทำที่นิวยอร์กก่อนไหมหรือว่าจะไปเรียนต่อเลยหรือยังไงคะ
ก็ที่ก็ยังเปิดกว้างกับเอ่อ สิ่งใหม่ๆนะครับแต่ก็ที่วางแผนก็คืออยากลองสมัครเอ่อไปเรียนปริญญาโทเลยด้าน
อืม
real estate อสังหาเหมือนกันที่
อืม อืม
columbia เหมือนกัน
อืมอืม
แล้วก็เหมือนก็ยังดูอยู่ว่าถ้าเรียนแล้วก็อาจจะมีประสบการณ์ทำงานที่ในนิวยอร์กอเมริกาหาอะไรใหม่ๆหรือก็อาจจะลองกลับมาทำงานกับครอบครัวเลย
อืม อืม อืมอืมอืมซึ่งทางทางบ้านก็ไม่ได้บังคับอะไรขนาดนั้นว่าต้องว่าต้องกลับมาทำงานกับครอบครัวนะหรือว่าจริงๆแล้วก็ค่อนข้างจะเปิดกว้างให้ไปทำที่อื่นก่อนได้ด้วยใช่ไหมคะ
ทางบ้านก็ค่อนข้างเปิดกว้างครับแต่ถ้าถามว่าเอออยากให้ทำงานที่อื่นก่อนหรืออยากให้ทำงานกับครอบครัวเลยทางบ้านก็อยากให้ทำงานเลย
อืม อ๋อ
มันธุรกิจอสังหาที่มันง่ายกว่าคือมันทำเป็นโปรเจกต์เป็นโปรเจกต์ก็คือคุณเริ่มแล้วก็จบคือมันเข้ามาทำงานง่ายกว่าถ้าไปทำงานกับ
อืม อืมอืม จบอืม อ๋อธุรกิจแบบอื่น
บริษัทแนวอื่น
อืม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 ซึ่งตอนนี้ ก็เรียกว่าเอ่อคืออยู่ที่นู่นมากี่ปีนะคะเนี่ยแปดถึงไหมคะ
ก็ปีนี้ปีที่แปดแล้วครับ
ปีนี้ปีที่แปดถือว่าค่อนข้างไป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 นานอยู่เหมือนกันนี่อยากถามว่าจริงๆแล้วบางบางคนเขาจะกังวลในแง่ที่ว่าการที่ส่งลูกไปเรียนเมืองนอกแต่เด็กๆอย่างเงี้ยตั้งแต่ high school อะไรเงี้ยจะทำให้แบบไม่มี connection ไม่มี networking ในประเทศไทย อย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันจะมีจริงแล้วในแง่ของการทำธุรกิจเนี่ย networking มันสำคัญมาก
ใช่ครับ
ดังนั้นบางแห่งจะบอกว่าเออให้เรียนตรีที่จุฬาธรรมศาสตร์ก่อนเนาะเพื่อได้มี networking เป็นคนไทยก่อนแล้วก็ค่อยไปเรียนโทที่เมืองนอกอันนี้วินมองว่ายังไงคะในเรื่องของ networking
ก็ ก็จริงถึงขั้นหนึ่งนะครับก็ถ้าไปเรียนเมืองนอกก็อาจจะมีเพื่อนคนไทยน้อยกว่าแต่มันก็อยู่ที่เราเองแบบว่ากลับมาฝึกงานในเมืองไทยตอนช่วงปิดเทอมเนี้ยก็มารู้จักกับ
อืม อืม คนไทยบ้าง
คนเก่งๆอย่างพี่ฝ้าย
ค่ะ อืม
คนไทยอื่นๆ
อืมอืมอืม
ที่เออก็เราก็ต้องอยู่พยายามเหมือนหาคนคุยด้วยครับแต่ถ้าถามผมมันคุ้มไหมที่ไปเรียนเมืองนอกแล้วก็เห็นสิ่งใหม่ๆแล้วอาจจะมี
อืม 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 อืม
trade-off ว่าอาจจะรู้จักคนน้อยลงก็คิดว่ามันคุ้มอยู่เพราะมันทำให้เราเห็นโลกในมุมกว้าง
น้อยลง อือฮึ อือฮึอือฮึอือฮึ
เห็นหลายสิ่งหลายอย่างครับ
อือฮึอือฮึโอเคซึ่งตรงนี้บางครั้งเนี่ยก็อาจจะมีเหมือนคำที่บางคนก็จะมีการบางคนก็พูดว่าเออก็บ้านคุณมีฐานะนี่คุณก็ไปเรียนนู่นเรียนนี่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออตรงนี้น้องวินมองว่ายังไงคะในแง่ของว่าการที่ไปอยู่จุดที่การเรียนต่อเมืองนอก มันแค่เพราะมีฐานะมันก็เรียนได้แล้วหรือว่าจริงๆแล้วมันมันมากกว่านั้นคะ
ก็คิดว่ามันก็อยู่ที่โอกาสที่เราได้มีแล้วการที่เราใช้โอกาสเราให้มันไม่เปลืองเราใช้ให้มันเต็มที่นะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่าทุกคน
อือฮึ
เรามาก็อาจจะโอกาสไม่ได้เท่ากันพื้นฐานก็คนละอย่างกันแต่ผมคิดว่ามันอยู่ที่สุดท้ายอยู่ที่ตัวเราเองครับว่าเราจะใช้โอกาสเราให้ได้เต็มที่ขนาดไหน
ก็มีพื้นฐานไม่เท่ากันอือฮึ อือฮึอือฮึ อือฮึอือฮึเพราะ
แล้วก็เรียนรู้จากสิ่งที่เราได้ผ่านมา
ที่เราเจออ่าโอเคซึ่งตรงนี้จริงแล้วในมหาวิทยาลัยเหล่านี้เนี่ยก็จะมีทุนการศึกษาให้ค่อนข้างอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
มีอยู่ครับก็ที่อเมริกาก็เดี๋ยวนี้ก็เขาก็ให้ทุนการศึกษากับจากนักเรียนเอ่อนานาชาติแล้ว
อืม อือฮึอือฮึ
แล้วก็คือในด้าน
อืม
support นั้นนี่เขาก็ค่อนข้างจะดีมาก
อือฮึอือฮึก็คือถ้าเกิดเราคิดว่าเราเราไม่พร้อมในหลายด้านอาจจะต้องมองในแง่การขอทุนไว้บ้างก็คืออาจต้องมีการทำการบ้านเยอะนิดนึงในแง่ของการที่ไหนมีให้ทุนอะไรบ้างแล้วเราต้องมี requirement อะไรบ้างในการปรับปรุงตัวให้เข้ากับตรงนั้นเนาะ
ครับ
ก็เป็นโอกาสที่จริงๆแล้วมันก็ยังมีอยู่แต่เราต้องอาจต้องพยายามกว่าคนอื่นหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะอืมและอย่างนี้ตอนนี้จริงๆแล้วถ้าเกิดมองในแง่ของว่า เอ่อการศึกษาในระหว่างประเทศไทยที่เราเราโอเคเรียนนานาชาตินานาชาตินี่ทางไป ไอ เอส บี จะเป็นในกึ่งกึ่งไปทางอเมริกันหรือทาง
ไปทางอเมริกัน
อเมริกันโอเค
ก็คือเรียนในระบบกึ่งอเมริกันมาตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็กก็เลยคิดว่าไม่มีปัญหาในการปรับตัวอะไรขนาดนั้น
ครับก็มีน้อยหน่อยก็เลยโชคดี
อืมมีน้อยหน่อย ก็เลยโชคดีซึ่งตรงนี้วินมองว่าจริงๆแล้วไม่ทราบว่าพอจะรู้ไหมคะว่าการเรียนภาษาไทยเป็นยังไงบ้างอันนี้พอสัมผัสเคยได้ยินมีเพื่อนเล่าให้ฟังไหมว่าการเรียนในประเทศไทยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ มีบ้างนะครับ
อืม
แต่ที่แตกต่างก็อย่างที่เรียนไปก็คือเหมือนเรื่องการเรียนที่อเมริกาผมแค่รู้สึกเหมือนเขา
อืม จะเน้นกิจกรรม
ให้ความสำคัญกับกิจกรรมด้วยในด้านกว้าง
อือฮึอือฮึ อือฮึอือฮึ
เอ่อการเรียนในห้องเรียนส่วนใหญ่เขาจะเป็นการ เอ่อโต้ตอบคุยกับเพื่อนเอ่อเพื่อนในห้องแล้วก็คุณครู
อืม อือฮึ อืมอืม
เป็นหลัก
ก็คือจะมีการเน้นในแง่ของด้านการมี leadership มีความเป็นผู้นำความกล้าแสดงออกเยอะๆนิดนึง
ครับ
ทั้งที่จริงแล้ววินก็ค่อนข้างจะถึงวินคนขี้อายเนาะแต่ก็ยังอยู่ตรงนู้นได้เพราะว่าจากการ
ก็ พยายามเต็มที่
พยายามเต็มที่เนาะว่าในการพยายามจะเป็นเออออกมาแสดงความคิดเห็นนิดนึงเพราะว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราโดดเด่นเนาะจริงๆแล้วในแง่ของการสมัครงานก็ตามหรือว่าในแง่ของการสมัครเรียนซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วการสมัครงานเนี่ยสัมภาษณ์งานแต่ละที่เป็นยังไงบ้างคะ ถึงได้ขนาด
ก็แตกต่างไปเลยครับก็ที่เอ่อ
อืม
มหาลัยที่ columbia เนี่ยก็โชคดีเพราะอยู่ในเมืองนิวยอร์ก
อืม อืม
พวกเอ่อผู้จ้างงานบริษัทใหญ่ๆก็มาสัมภาษณ์อยู่เป็นประจำก็เลยได้เห็น
อ๋อเราไม่ต้องไปหาเขาอะไรเท่าไหร่อืมเขามาหาเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็แตกก็แต่ละแต่ละแต่ละเอ่อ industry แต่ละ firm ในแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันที่มาเมืองไทยก็สัมภาษณ์กับเอ่อ
อืม อืม
พี ดับเบิลยู ซี นี่ก็จะเป็นเอ่อมีรู้สึกความกันเองมากกว่า
มากกว่าอ๋อ
เรียนรู้ว่าเหมือนมีความรู้ทำไมสนใจด้านนี้
อืมอืมคือเป็น
แต่ที่ใช่ครับแต่ที่สมัครบางที่ก็เหมือน
ค่ะคือเป็น
consult ที่ เอ่อในนิวยอร์กเขาอาจจะอาจจะเป็นเอ่อทางการมากกว่าเขาอยากรู้ว่าเราเก่งขนาดไหนก็จะให้คำถามว่าบริษัทมีปัญหานี้คุณจะแก้ยังไง
อืม อืม ก็คือคือท้าทายมากเลยในการสัมภาษณ์เลยอะไรอย่างนี้เนาะอืม
ก็ท้าทาย ใช่ครับ แล้วก็เพื่อนผมที่หลายๆคนก็ไปทางในแนวคอมพิวเตอร์ที่สมัครงานพวก
อืม
Google Facebook ก็จะมีคำถามว่าโอเค มันมีปัญหาบนคอมอย่างนี้คุณจะแก้ยังไงคือจะเทคนิคมากก็แล้วแต่ที่อะครับแต่ก็
อืม อืม อืมอืมอืม
ท้าทายหมด
ก็คือจะเน้นว่าตอนนั้นเลยไม่ได้มีการให้การบ้านมาก่อนด้วย
ใช่
ก็คือถามในวันนั้นเลยเจอกันปุ๊บก็ถามซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วของในมุมมองของวินเนี่ยวินมองว่ามันเตรียมตัวได้ไหมกับการเจอเหตุการณ์อย่างนี้ เราพอจะเตรียมรับได้ไหม
ก็ มันก็เตรียมรับเลยแหละครับก็ตอนที่เอ่อสมัครไปสัมภาษณ์งานก็มีหนังสือเยอะเลยว่าโอเคบริษัทนี้ชอบถามคำถามประมาณอย่างนี้
อืม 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 ต้องอ่านอะไร อ๋อโอเค
คนก็เตรียมไว้ก่อน
อ๋อก็มีคู่มือบอกนิดนึงเนาะว่าจะได้ไม่ตกใจเซอร์ไพรส์อะไรขนาดนั้นอืมอืมอืม
ก็มีคู่มือบอก ใช่ครับ แต่มันก็อยู่ที่หน้างานด้วยแล้วมันก็อยู่เหมือนที่เราคุยกับเอ่อคนสัมภาษณ์รู้เรื่องขนาดไหนมันไม่ใช่แค่ว่าเราเก่ง
อืม อืม อืมอืมอืม
ต้องคุยและเข้าใจกับเขา
อืมก็คือเคมีตรงกันนิดนึงเนาะก็คุยกันแล้วเข้ากันได้อะไรอย่างนี้
ต้องเคมีตรงกันก็ต้องใช่ต้องยอมรับว่าคนที่เก่งก็มีเยอะมาก
เยอะเหมือนกันใช่แต่ว่าบาง
ก็ต้องมีข้ออื่นมาช่วยประกอบ
อืมแต่ว่าบางครั้งคนเก่งก็อาจจะไม่ใช่คนที่ทำงานด้วยสนุกนะอะไรจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่ว่าเออทำแล้วมันเป็นยังไงบ้างเหมือนเวลาเข้ากันได้ไหมในการทำงานเข้าใจกันไหมนี่คือสำคัญมากว่าเราคุยอย่างนี้เขาเข้าใจเป็น B เราพูด A อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ทีนี้สุดท้ายนี้เนี่ยวินอยากจะฝากบอกยังไงกับน้องๆบ้างคะที่อยากจะมาเรียนต่อเมืองนอกอยากเข้ามหาวิทยาลัยอย่าง columbia อะไรเงี้ยคือควรจะต้องมีอะไร ที่เป็นจุดที่สิ่งน่าจะสำคัญหรือสำคัญมากๆที่ต้องในการเรียนต่อค่ะ
ก็หนึ่งก็แน่นอนครับก็ต้องตั้งใจเรียนมีความมุ่งมั่นแต่ก็
อืม
อย่าปิดโอกาสตัวเองกับการทำสิ่งแปลกๆใหม่ๆหรือ
อืม
ท้าทายตัวเองในสิ่งที่อาจจะไม่ได้คิดว่าเราชอบแล้วก็ไปลองทำดู
อืม
การที่เปิดกว้างให้เราเหมือนเป็นคนมากกว่าแค่เป็นนักเรียนที่เก่งเป็นคนที่ทำอย่างอื่นที่เก่งด้วยก็
อืม อืม
ช่วยอย่างมาก
อืมซึ่งอันนี้ก็คือหมายถึงว่าการแบ่งออกไปทำกิจกรรมอะไรบ้างที่ไม่ได้รวมแค่การเล่นกีฬาอะไรเล่นกีฬาก็เป็นส่วนที่ทำให้เจอเพื่อนๆเนาะแล้วก็อาจจะมีกิจกรรมพวกแบบว่าอาจจะไปทำพวก
ครับ แค่เป็นส่วนหนึ่ง
เอ็น จี โอ อะไรพวกนี้ทำนองนั้นเนาะหรือว่าสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาเองเลยก็ได้
ครับ สร้างโปรเจกต์เล่นดนตรี
อ่าโอเค
ทำธุรกิจเองได้หลายอย่าง
อะไรเงี้ยทำได้หลายอย่างซึ่งจริงๆแล้วในการการธุรกิจเอออันนี้อาจจะแตะนิดนึงว่าในแง่ที่ว่าเออตอนนี้วินก็ยังไม่ได้เหมือนทำธุรกิจอะไรของตัวเองเนาะแต่พี่อยากทราบแค่ว่า จากที่เราโตมาในธุรกิจของครอบครัวเนี่ย เราคิดว่าความผิดพลาดนี่เป็นเป็นเป็นสิ่งเป็นยังไงบ้างแง่ว่าเออลงลงมือทำอันนี้โปรเจกต์นี้เกิดไม่ไม่สำเร็จอย่างเงี้ยเรามีวิธีการหรืออย่างน้อยเราเรียนรู้จากพ่อแม่อย่างไรบ้างว่าจะเออพอโปรเจกต์นี้ไม่สำเร็จ มีวิธีการแก้ไขยังไงหรือว่าออกจากจุดนั้นยังไงเวลาที่เรารู้สึกว่าเราล้มเหลวหรือไม่สำเร็จในการทำโครงการ
ก็ ก็เวลาทำอะไรก็ มันก็เราก็ต้องพยายามทำเต็มที่ให้มันสำเร็จแต่บางครั้งที่มันถ้ามันล้มเหลวแล้วก็เหมือนสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ
อืม อืม
ไม่ใช่คิดว่าโอเคเราล้มเหลวไปแล้วเราเฟลแล้วแต่คือเราต้องพยายามเรียนรู้ว่าทำอะไร
อืม
พลาดแล้วก็เออตั้งใจมากกว่าว่าจะ
จะไม่ทำพลาดอีกรอบเอออะไรอย่างนี้
จะไม่ทำอย่างนี้หรือถ้าเจอปัญหาคล้ายเราควรจะทำยังไงในอนาคต
ไงอืมอืมอืมซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องค่อนข้างปกติเนาะในการทำธุรกิจหลายๆอย่างเนาะ
ใช่ครับ ปกติมาก
อืมปกติมากอืม
ก็ไม่ได้ปกติคือเราก็ต้องควรจะเหมือน
อืม เราควรจะก็มีการป้องกันไว้แล้วอะไรอย่างนี้เล็ด
เอมไป ให้ประสบความสำเร็จแต่มันก็เกิดขึ้นได้
ก็มันเกิดขึ้นได้ก็คืออย่าไปเสียใจมากกับตรงนั้นเนาะไม่ใช่ว่าพยายามครั้งเดียวแล้วมันไม่สำเร็จก็ไม่กล้าทำอีกแล้วอันนี้ไม่ใช่ก็คือยังไงก็เรายังมีชีวิตอยู่เราก็ต้องพยายามทำต่อไปเนาะอาจจะมีเปลี่ยนแนวบ้างถ้าเกิดรู้สึกอันนี้มันทำหลายรอบแล้วไม่ไม่ work อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าให้ให้เลิกคิดไปเลยก็อยากจะฝากไว้อย่างนั้นเนาะอืม
ใช่แต่สิ่งสำคัญสุดก็คือเหมือนมีความพยายามเพราะบางคนก็
อืม
ล้มเหลวมาหลายรอบแล้วก็ประสบความสำเร็จ
อืมใช่ก็คือ
แต่เป็นไปได้ตลอด
จริงเพราะฉะนั้นก็คือต้องมีความพยายามนะเป็นจุดสำคัญในการทั้งเรื่องเรียนต่อและเรื่องการหางานด้วยก็ได้ในอนาคตนะคะก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณเวลาน้องวินนะคะที่อุตส่าห์มาให้สัมภาษณ์นะคะแล้วก็ยังไง ก็ขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์ตั้งใจฟังนะคะสวัสดีค่ะค่ะ